ใกล้ถึงวันอาสาฬหบูชาในวันที่ 17 กรกฎาคมนี้แล้วนะคะเหล่าศิลปินดาราชื่อดังอาทิตุ้ยเกียรติกมล น้ำฝนพัชริน มาริสาแอนิต้า ชามออนวริน ลีเดียสรันรัตน์และน็อตโตะ ก็เลยพร้อมใจกันไปร่วมกิจกรรมรณรงค์เชิญชวนให้ชาวพุทธศาสนิกชน ลดละเลิกอบายมุขเพื่อถวายเป็นพระพุทธบูชาเนื่องในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา พร้อมยังมอบอาสาฬหบูชาบัตรและก็ติดดอกบัวให้กับท่านนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลอีกด้วยค่ะ
เรียกว่าใกล้จะเข้าวันเข้าพรรษาแล้วนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เลยนะคะ โดยเฉพาะวัยรุ่นปัจจุบันค่ะ ให้หันมาเข้าวัดนะคะ แล้วก็ฟังธรรมเวียนเทียน ก็คือทำเป็นพุทธมามกะที่ดีนั่นเองนะคะ
เรื่องการทำบุญเป็นอะไรที่ไม่น่าจะห่างตัวนะพูดถึงเพราะว่าส่วนตัวผมเองผมจะทำบุญทำทานบ่อยมากนะฮะเป็นอะไรที่มันได้กับตัวเราเองด้วยแล้วกันเนาะ
ได้เห็นเหล่าศิลปินชื่อดังนะครับทำหน้าที่เป็นพุทธศาสนิกชนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนไทยแบบนี้ ประชาชนคนไทยและน้องๆวัยรุ่นวัยเรียนเนี่ยก็ควรเอาเยี่ยงอย่างนะครับ ลดละเลิกอบายมุขแล้วหันมาเข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรมกันดีกว่าเนาะ